โอเคครับ เอาขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อย เฮ้ยพอดีเลยเนาะ
พอดีครับ
เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เหยียบนี่ไหมเหยียบดิ
เยี่ยมครับเหยียบอยู่
นี่
แรมอยู่ครับนิดหนึ่ง
อืม
ก็มันจะมีแรมไอ้ล็อกไอ้ตู้ไง
เตะ อืม แต่ถ้า ถ้าเอาให้เป๊ะจริงๆไม่น่าเหยียบนิดเดียว
ครับ พอดีเลยเป๊ะ เข้าหางเลย สองเมตรห้าสิบ
โอ้หางสองเมตรห้าสิบใช่ไหม
ครับ สองเมตรห้าสิบครับกว้างกว้าง
อันนี้เรา ไปนู่นปุ๊บมีมีงานต่อเลยใช่ไหม
มีครับมี
มีต่อเลย
มีครับ
โอ้
ไม้บ้างอะไรบ้าง
คือวิ่งไม่ได้หยุดเลยใช่ไหม
ก็วิ่งได้หยุดไหมก็แทบจะไม่ได้หยุดเลยครับ
แทบไม่ได้หยุดเลย
ครับ
โอ้ ดีมากเลย
ไม่ค่อยได้รองานเท่าไหร่
นี่เลยครับ ถ้าเราจะจ้างไปตรงๆอ่ะราคาไม่อยู่หรอกเนาะขนาดนี้เนาะ
โอ้ราคานี้ผมบอกเลย ถ้าเป็นโรเบิร์ตก็เอาเรื่องเหมือนกัน
อืม มีสี่หมื่นอะ
โอ้ อัพอยู่แล้วครับอัพอยู่แล้วครับ
ถ้าจ้างไปตรงเลยนะ ใช่ไหม
ครับสี่สี่เกือบห้าเลยนะเพราะมันสะเดาอ่ะมันไม่ใช่หาดใหญ่นะ
อืม อ่า
มันติดกับมาเรีย
ติดมาเลยเลย
ครับที่ไปเนี่ย
โอ
ถ้าอำเภอสะเดานะมันจะติด
้ เอ้ยแต่รถคันนี้ใช้แก๊สเนาะ
ครับใช้แก๊สครับ
ประหยัดกว่าน้ำมันไหม
ประหยัดกว่านะ
ประหยัดกว่าเยอะเลยบ่
ประหยัดกว่า เยอะเหมือนกันเยอะ
บ่
ครับ
โอ้
แต่มันก็ตามมาด้วย อ่าเรื่องพวกหัวเทียนกับคอยอะไรเงี้ยมันจะจุกจิกหน่อยแล้วต้องเปลี่ยน
อ๋อ อืม อยู่กับน้องแม็กคันเร่งจมครับวันนี้ วันนี้มากับใครนี่
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวบ่
ครับ
คันนี้คันเร่งจมไหม ฮะ
ก็ด่วนก็จมครับ
จมเลย
ครับด่วนก็จม
วิ่งเท่าไหร่
เก้าสิบห้าทอยอะไรเงี้ย
แค่นั้นเองนะ
เก้าสิบห้าโอ้มันไม่ได้วิ่งขนาดนั้นครับเอาไม่อยู่นะ
โอ้
เอาไม่อยู่นะ
แล้วก็บอกคันเร่งจมเนาะ
จมมันเลย
คันนี้เครื่องเท่าไหร่
สามหกศูนย์ครับแต่ว่าถ้าเป็น
สามหก
น้ำมันเนี่ยจะเป็นสามแปดศูนย์
อืม remap ไหมพวกนี้เก็ตเก็ตนี่ต้อง
มันสอง
remap ไหม
รีครับมันมีรีเหมือนกัน
อ๋อ
ผมรีแล้ว รีแล้ว remap รีแล้วครับ
ไปสะเดา
เดา
สองวัน
ประมาณนั้นนะประมาณ ออกน่าจะออก แล้วก็ออกประมาณเกือบเย็นๆก็
อันนี้วิ่งเส้นไหน
วิ่งไป
สระบุรีไหม
ยิงตรงครับสระบุรีไปยิงตรงไปพระรามสองครับ
อ๋อ อ๋อพระรามสอง
ถนนเพชร เอ่อเพชรเกษมครับ
ครับ
เล่นวิ่งเส้นใต้ไปเลยทีนี้ตรงอย่างเดียว
อืมวิ่งเส้นใต้ไปเลย
ครับ
ถ้ารถพี่ไปส่งเติมน้ำมันหมดเท่าไหร่ สิบสองล้อ
ว้า
หมื่นหนึ่งได้ไหมอยู่ไหม
เครื่องอะไรนะ
สามร้อยสามสิบ
มือหนึ่งอยู่หรือไม่อยู่
ฮะ
อยู่ไหมนะไม่อยู่หรอก
ไปกลับนะ
ไปกลับไม่อยู่
ไม่อยู่บ่
ไม่อยู่
ขาเดียวเท่าไหร่ ประมาณแปดพันได้ไหม
ขาเดียวก็
ไม่อยู่เนาะ
เอาแค่เทรลเลอร์นี่ก็ สองหมื่นแล้วนะ
ฮะ
เทรลเลอร์ไปก็เกือบสองหมื่นละ
เทเลอร์นะ
น้ำมันนะครับ
น้ำมันนะ
ครับ
เออ
เฉียดสองเลยนะ
โอ้
เฉียดสองเหมือนกัน
เติมเก็ตนะนะ
แล้วไม่ครับถ้าพูดพูดถึงว่าน้ำมันถ้าแก๊สไม่ถึงหรอก
อ๋อถ้าน้ำมัน
แก๊สน่าจะอยู่หมื่น
อืม
หมื่น
อันนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะขาเดียวอ่ะ
ขาเดียว
ใช่
ประมาณนั้นแหละครับ
เพราะว่าไปสุพรรณไปกลับหมดหกพันอ่ะ
อ๋อ
สุพรรณไปกลับ
ก็ประมาณนั้น
หกพันหกพัน
ประมาณ
ก็
มัน สามร้อยสามสิบ เครื่องใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่
ใหญ่อยู่
แต่ถ้าเหยียบก็กินอยู่ถ้าไปเรื่อยๆหกสิบเจ็ดสิบไม่เท่าไหร่
ไม่เหยียบก็ไม่ถึง
ยางไม่ดีนะถ้ายางดีไปแล้ว
ครับ
นั่นอ่ะ
อืม
<laughs> ถ้ายางดีไปเองแล้วไปเที่ยวใต้เลยแหละ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ สุดสะเดาเลยไม่ติดมาเลย
อ่า เดี๋ยวให้เปลี่ยนยางใหม่ก่อนไปยางดีๆก่อน
ยังไงดีไปได้เลยเลย
แล้วแล้วด่านเยอะไหม
ถ้าภาคใต้ไม่กวนนะ
เออ ฮะ
ไม่กวนครับภาคใต้
ใช่ไหม
เนี่ยอีสานนะโหสุด
โอ้ไหนเขาบอกว่าไปใต้เตรียมเงินเยอะๆเลย
ผมไม่กลัว อู้เตรียมกี่บาทยี่สิบบาทก็ไปได้
ใช่ไหมนี่ต้องถามคนวิ่งนี่
ยี่สิบบาทก็ไปได้
อ๋อ
ไอ อีสานนี่แหละโหดสุดแล้ว
ใช่ไหม
ไปทางไหนไป ไปไหนมันก็ไม่ไม่สู้อีสานครับ อีสานกับภาคกลางอ่ะ
ภาคกลางใช่ไหม
อีสานโหดสุด
นี่ต้องถามคนที่วิ่งสายยาวครับถึงจะรู้
เอาหมดอ่ะ พวกไฟพวกอะไรเอาหมดแต่ภาคใต้เขาไม่เอาไฟหรือไฟอะไรเงี้ยไม่เอา
อ๋อ
ไม่กวนเลยแหละ
ไม่กลัวเลย พี่หลวงก็ไม่กลัวเลย
ไม่
อ๋อ
ไม่กวน ถ้าหลุดกรุงเทพไปแล้วไม่กวน
สบายเลย
สบายแล้ว
โอ้โห
หลุดสมุทรสาครไปเนี่ยสบาย
อ๋อ อันนี้ใช้สเตรัสนะครับเอาอยู่ครับไม่จำเป็นต้องใช้โซ่
โซ่ก็มีครับสองเส้น
อืม แค่นี้ก็อยู่
ใช่ครับมีแค่นี้ก็อยู่ โซ่ไม่ใหญ่ ส่วนมากก็ทุกเครื่องจักรบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อืม
เอาหมดทุกอย่าง
เอาหมดเลย
ครับ
บริษัทนี้รถมีเยอะไหม
มีเป็นสิบ เป็นสิบกว่าคันครับ
อ๋อ
มีพวก ส่วนมากจะเป็นรถญี่ปุ่นนะเนี่ย
วิ่งทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
อู้
ตัวประเทศ
อยากใต้ยันลาวเลยเนี่ย
เราไม่ได้ไปเพราะคันนี้ไม่มีตัวทีถ้าไป ถ้าไม่ใช้ตัวทีก็คือ มีแค่ เอ่อมาเล เขมรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรไปได้ครับพวกเขมรพวก มาเลแล้วก็พม่าเนี่ยไม่ใช้ตัวทีนะ
อืม อืม
ไม่ต้องใช้ตัวทีพาสปอร์ตรถอ่ะแต่ผมไม่มีพาสปอร์ตรถหรอก
อ่าอ่า โอ้โห ต้องใจรักนะครับรถวิ่งไกลๆเนี่ย
มัน สามสิบชั่วโมงก็น่าจะถึง
กี่ชั่วโมงนะ
ได้อยู่ประมาณสามสิบ
สามสิบชั่วโมง
ประมาณประมาณนั้นแหละ
ตีไปเลยสองวันนะ
ตีไปเลย เพราะว่ามันก็ไม่ได้รีบอะไรหรอกถ้างานไม่รีบ
อืม
มันของของก็ไม่ได้ค่อยรีบก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆใช่
ไม่ได้จมหรอก
ก็ไม่ได้จำกัดเวลาต้องถึงขนาดนี้ขนาดนี้เนาะ
ครับ ถ้า ถ้าด่วนนี่ ผมก็คือต้องเหยียบอย่างเดียว
โอ้
ห้องน้ำก็ไม่ค่อยได้เข้าหรอก
บ่
เหยียบใส่ขวดนั่นแหละติดไฟแดง
โอ้โห
ด่วนแล้วถ้า
เยอะใส่ขวดเลยนะ
ถ้าของทหารอ่ะด่วนครับ
บ่
ก็ขน ลูกกระสุนปืน เอฟ สิบหก อ่ะด่วน
อ๋อคนคนไม่นู่นนะ
ด่วนได้ด่วน ไม่ครับขนลพบุรีพิษณุโลกครับ
อืม
พวกรถทหารพวกอะไรเงี้ยด่วน
เอาขึ้นได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
เอาขึ้นยังไง
เคนครับ
โอ
เคนยก้ขึ้น
เคนยกขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห
เคนยกขึ้นแล้วก็ พวกอุปกรณ์ทหารแหละ
อืม
ปืนยงปืนใหญ่ขึ้นได้หมด
โอ้
ครับ
อันนี้ขนทุกอย่างเลยตัวนี้
ขนทุกอย่างครับ
ระเบิดก็ขน
ระเบิดไม่ขนครับ
อ้าว <laughs> นึกว่าขนระเบิดด้วย
พวกขนระเบิดต้องใช้ถุงลมครับ
โอ
ถุงล้มรถรถถุงลมทุก
บ่
ครับ
อ๋อต้องใช้ถุงลมเลย
ใช่
อ๋อ
ต้องลดถุงลมอ่ะ พวกขนระเบิด
เพราะว่าการแรงกระแทกเนาะ
ใช่ครับคันแรงกระแทก
โอ้โห
ต้องประมาณนั้น
ขน ขนทุกอย่างครับไม่ขนแต่ลูกระเบิดเลย โอ้โห ยอดเลย คุ้มเลยอ่ะ เนี่ยอยากได้หัวลากก็เพราะอย่างนี้แหละ คุ้มเลยเนาะ อืม ไอ้พื้นนี้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเนี่ย ขนได้หลายอย่าง โดยหลักๆแล้วเอาไว้ขนพวกของมีพาเลทใช่ไหม
ครับของมีพาเลทครับ
พาเลทรถรถโฟล์คลิฟต์เสียบเสียบเสียบเนาะ
ครับ
แล้วก็วิ่งตู้ได้ด้วยคันนี้ใช่ไหม
ตู้วิ่งครับวิ่งทุกอย่างฮะ
ตู้เทนเนอร์ โอ้ยมันได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะเนี่ย
แล้วตู้ก็
เออนี่
ของล็อกตู้
โอ้
ล็อกตู้
นี่มันวิ่งได้หมดเลยได้นี่ วิ่งปุ๋ย
ปุ๋ย
อ่า
วิ่งวิ่งหมด
โอ้ปุ๋ยข้าวสาร
ครับ
บล็อก
ครับ
แมคโครก็ขึ้นได้เห็นไหม
โคขึ้น
ขนได้เห็นไหมอือ นี่มันได้ประโยชน์มากเลยเนี่ย ถ้าเรา เอาเป็นพวกเอ่อสองหกสองเจ็ดอ่ะไม่ต้องใส่แก๊สได้ไหม มันจะประหยัดไหม
ตัวไหนครับ
สองหกสองเจ็ดอ่ะ
ได้ครับได้
มันจะประหยัดเท่าแก๊สไหม
แต่มันจะเหนื่อยเราไหม
อ๋อมันเหนื่อย
เหนื่อยแล้วรถเหนื่อยรถด้วย
เหนื่อยนี่
ถ้าวิ่งอย่างผมอ่ะมันไปทั่วมันต้องเอารถแรงๆเลย
อ๋อ ถ้าเครื่องขนาดนั้นคือไม่ไหว
มันก็พูดถึงก็ไหวนะครับมันไปเรื่อยๆมันงานมันจะไม่ทันเขาน่ะ
อ๋อมันเหยียบไม่ได้
ครับ
อ๋อ
เหยียบไม่ทันเอง เหยียบไม่ได้แพง
ต้องสามร้อยขึ้นเลยเนาะ
ครับน่าจะสามร้อยขึ้น พูดถึงเอารถเก่ารถอะไรก็วิ่งได้หมดเลยครับแต่มันจะไปเรื่อยๆงานจะไม่ทัน
อืม อ่ามันจะไปเรื่อยๆ
ครับ
มันจะด่วนไม่ได้
งานจะไม่ทัน ไปเหยียบแปดสิบอย่างเงี้ยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม นี่ดูการเก็บสเตย์ของเขา
ขึ้นเนิน
เก็บอย่างนี้ครับนี่
ให้มันเป็นระเบียบเฉยๆครับ
เออ
จริงๆแล้วเก็บยังไงก็ได้ครับแต่ของผมมัน จะเป็นระเบียบกว่า
อืม อ๋อเก็บอย่างนี้ครับ เสียบแค่นี้
ครับ
มันไม่สะบัดใช่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อแค่นี้
ครับนี่แหละ ไม่ให้มันห้อยเฉย
ไอ้ยะ ทำไมต้องรองผ้าใบอย่างนั้นน่ะ
สเตย์ขาดนะครับ
อ๋อมันโดนเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับเหล็กอะ ผ้าใบ
เออนี่นี่ต้องมีสูตรนะเนี่ย
มันจะขาด
อ๋อ
เส้นหนึ่งก็สี่ห้าร้อยแล้ว
สเตย์เนี่ยนะ
ครับถ้ามันขาดมาก็แย่เลย
นี่ สเตย์เราซื้อเองเหรอถ้าขาด หรือเบิกได้
ครับ เบิกได้ครับเบิก
เนี่ย
เบิกได้ครับ
นี่กันมันโดนอย่างนี้แหละร่องนี้มันจะฉีกขาดเลย
ใช่ใช่จะโดนร่องโดนอะไร
เนี่ย เขาเข้าใจอย่างเงี้ยของมันใช้ได้นานเนาะ
ครับ
ถ้าเราใช้แบบ ไม่เข้าใจใช้นี่แป๊บเดียวแหละ
ครับ ถ้าเข้าใจใช้ก็ขาด
เสียหายขาดหมด นี่ครับล็อกสเตย์สองเส้น
โอเค
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละครับ
เอาโซ่อีกไหม
เอาเลยครับ
พอแล้วใช่ไหม อยู่อยู่เนาะ
อยู่ครับ
ไม่ไปไหนหรอ โอ้เปี้ยขนาดนี้ เพราะมันเป็นเหล็กอยู่แล้วนี่ ไม่ลื่นหรอก
อาจจะไปรัดบูมเส้นหนึ่ง
อืมใช่ใช่ รัดนี่เส้นหนึ่งนี่
หัวเส้น
รัดตรงนี้เลยไหม แม็ก นี่
ครับ
ตรงเนี้ย
ได้ครับ
ให้มันกดลงนี่เลย
ได้ครับ ตรงนู้นก็ได้ ทุกอย่าง
ได้ประโยชน์เยอะ พี่จะเอาคันว่าจะเอาคันนั้นไปตัดเป็นหัวลากอยู่
อืม
ไอ้รถเคนอ่ะ ไม่ใช่
โอเค
ล็อกกี้มีล็อกกี้อีกคันหนึ่ง
อ๋อโอเค
สองร้อยเจ็ดสิบแรง
สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม
ใช่สองเพลาเบรกแห้ง
เบรกแห้งเอาดีเลย
อืม
เบรกแห้งดี
นั่นแหละว่าจะไปตัดเป็นหัวลากนี่แหละ เรามีหัวลากแล้วเรามีหางนี่มีหางคนแมคโคร
ครับ
มันก็สบายเนาะ
สบาย
แล้วก็มีหางยกดำ
ครับครับ
ได้หมดเลย
ใช่
หางอะไรเซมิกบ่เซมิก
semi semi ดำ
เออเซมิดำอ่ะ
ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าหัวลากเนี่ย คือมันเสียบได้ทุกหางครับ
นั่นแหละ
คือมันทำได้ทุกอย่าง
เออ
ทุกหาง
ใช่
ครับ
ออกมาแล้วครับนี่ เจ้าของคนซื้อรถ
อยู่หลังเกินเนี่ยหนักหลัง
หนักหลัง
รถไม่วิ่งอีก หนักหลังเกินก็อยู่ให้มันสมส่วน
อ๋อ อยู่ให้มันสมส่วน
ครับให้มันถึงรถมันเป็นรอยลำยังไม่กิน
อ
ก๊าซเยอะกินน้ำมันเยอะ
ื ม ประมาณนี้
มันต้องมีสูตรอีก
ครับ ต้องมีสูตร ลุงสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมสวัสดีครับ
ไหนใครจะไปด้วยนี่ ฮะ อ๋อไม่ต้องมีใครไปบ่
เที่ยวมาเลย
เดี๋ยวเขาเอาลงมาเลยทำไงนี่ <laughs>
จูเราพอไฟเราก็แงะแล้วเวเบจะดำ
เขาไปถูกอยู่ เพราะว่าเขาวิ่งทั่วประเทศครับ
น่าจะมาเมื่อวาน
หืม
ป้ายทะเบียน
ฮะ
น่าจะมาเมื่อวานเนาะ
ไหนโอ้นี่นะ โอ้ เสร็จสาม
มื่อเนี่ยสามแปดก็มื่อเนี่ย
โอ้ย นี่ออกตรงนี้เองนี่
ข้างหน้าเจ็ดสามสามเจ็ดสามเจ็ด
ตายเลย
ข้างหน้าสามเจ็ดสามเจ็ด
น่าจะมาเมื่อวานเนาะ
เนาะเออทำมาเมื่อวานถูกเลยนะเนี่ย เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนนะครับ
เจ็ดสาม